คืนที่ฝนตกหนัก ฉันเดินหนีจากผู้ชายที่ทำให้ฉันเจ็บมาทั้งชีวิต แต่เขากลับตามมาด้วยความลนลานพร้อมคำสารภาพที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอคิดว่าคนที่ทรยศสมควรได้รับโอกาสอีกครั้งไหม หรือความรักครั้งนี้ควรจบลงตรงที่หัวใจพังสลาย ฉันยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นที่เงียบเกินไป แสงไฟสีขาวสลัวสะท้อนบนพื้นไม้เย็นเฉียบ กลิ่นน้ำหอมของเขายังลอยอวนอยู่ในอากาศ หัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตัวเอง มือของฉันสั่นเมื่อเปิดซองเอกสารที่เขาวางทิ้งไว้บนโต๊ะ เสียงกระดาษถูกคลี่ออกช้าๆเหมือนกรีดลมหายใจของฉัน ข้อความแรกที่เห็นทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่ง ผลตรวจตั้งครรภ์ที่มีชื่อของเขาอยู่บนมุมกระดาษ ชื่อของผู้หญิงอีกคนตัวโตชัดเจนจนเหมือนจงใจแทงเข้าที่อกฉัน กลิ่นกาแฟที่ฉันชงให้เขาตอนเช้ายังไม่ทันหาย แต่ความอบอุ่นในใจฉันหายไปหมดแล้ว ทุกเสียงในบ้านหายไปจนเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กดทับหน้าอก ฉันนั่งลงช้าๆบนเก้าอี้ พื้นเย็นราวกับห้องทั้งห้องไร้ชีวิต สายตาของฉันเบลอเมื่อมองรูปอัลตราซาวด์ในซองเดียวกัน ภาพเด็กคนนั้นทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก เพราะฉันเองคือคนที่พยายามมีลูกกับเขามาหลายปี แต่เขากลับให้ของขวัญชิ้นนั้นกับผู้หญิงคนอื่น ประตูหน้าบ้านเปิดออกเบาๆ เสียงฝีเท้าของเขาก้าวเข้ามาช้า และช้าลงเรื่อยๆเมื่อเห็นฉันถือเอกสาร ดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่ากำลังจะเสียบางสิ่งที่คืนกลับไม่ได้ ฉันเงยหน้าขึ้น แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยความลนลาน และในที่สุดเขาก็พิงผนังอย่างหมดแรง เขาขยับปากเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเขาติดค้างในลำคอ เหมือนคำแก้ตัวทั้งหมดถูกฉันมองทะลุไปจนหมด และในวินาทีนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงไม่ต่างจากของฉัน ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำกำลังจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตของเขาเอง ฉันลุกขึ้นยืน หยิบผลตรวจตั้งครรภ์ขึ้นอย่างมั่นคง และก้าวช้าๆไปทางเขา ความเงียบในห้องเริ่มหนักขึ้นจนแทบกรีดผิวหนัง แล้วสายตาของเราก็ประสานกัน เขาเริ่มสั่น เหมือนรู้ว่า สิ่งที่กำลังจะตามมาหนักเกินกว่าที่เขาจะรับไหวดวงตาของเขาเริ่มแดง เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป ฉันยืนตรงหน้าเขา ความเจ็บปวดในอกยังร้อนเหมือนไฟ แต่ใบหน้าของฉันกลับนิ่งจนเขาไม่กล้ามองตรง ลมหายใจของเขาขาดห่วง เหมือนทุกคำที่อยากพูดกำลังทำร้ายเขาเอง แต่ฉันก็ไม่พูดอะไร เพราะความเงียบของฉันทำให้เขากลัวมากกว่าเสียงด่าใดๆ เขายื่นมือมาเหมือนจะจับมือฉัน แต่ฉันถอยออกไปหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นทำให้หัวใจเขาสะดุดชัดเจน ความหวาดกลัวฉายชัดบนใบหน้าเขา เหมือนเขาเพิ่งรู้ว่า วันนี้ไม่ใช่วันที่เขาจะขอให้ฉันให้อภัยได้ง่ายๆ ฉันยื่นผลตรวจตั้งครรภ์ให้ตรงหน้าเขา เขามองมันเหมือนเป็นใบประหารชีวิต มือของเขาสั่นจนเอกสารถูกยับตรงปลาย ลมหายใจของฉันสั่นเล็กน้อย แต่ฉันพยายามยืนให้มั่นคง เพื่อให้เขารู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาจะทำให้พังได้เหมือนเมื่อก่อน เขากลืนน้ำลายยากลำบาก เหมือนมีอะไรติดอยู่ในคอ แล้วเขาพูดเบาจนแทบเป็นเสียงกระซิบ ฉันขอโทษ เพียงแค่นั้น น้ำตาฉันก็ไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะคำขอโทษของเขามาช้าเกินไป ช้ากว่าบาดแผลทั้งหมดที่ฉันสะสมมาตลอดหลายปี เขาขยับเข้ามาใกล้ เหมือนอยากลบความผิดด้วยการกอด แต่ฉันยกมือขึ้นห้ามไว้ ระยะเพียงหนึ่งคืบทำให้เขาชะงักเหมือนโดนแทง เขามองฉันด้วยสายตาที่แตกสลาย ไม่ใช่เพราะเขารักฉันมากขนาดนั้น แต่เพราะเขาเพิ่งรู้ว่า เขากำลังสูญเสียคนที่ยืนเคียงข้างเขามาตลอด ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขา สายตาที่เคยมั่นใจเสมอ วันนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความกลัว กลิ่นน้ำหอมเขายังลอยอยู่ แต่ความรู้สึกปลอดภัยที่เคยมีหายไปหมดแล้ว ฉันพูดช้าๆชัดๆ ให้ทุกคำแทงลงไปในใจเขา เหมือนคำที่เขาเคยทำให้ฉันเจ็บ เธอให้ลูกกับเขาได้ง่ายกว่า แล้วฉันล่ะ ฉันที่พยายามแทบตาย ฉันที่ร้องไห้ทุกคืน ฉันที่หวังว่าจะได้ยินคำว่าเราจะมีครอบครัวด้วยกัน เขาหลับตา เหมือนถูกฟังความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ ไหล่ของเขาตกลงอย่างหมดเรี่ยวแรง ความเงียบในบ้านหนักจนเหมือนอากาศจะหยุดเคลื่อนไหว ฉันจ้องเขา และเขาจ้องกลับ เหมือนเรากำลังดูเศษซากของความสัมพันธ์ที่พังลงตรงหน้า ฉันกำมือแน่น เพราะรู้ว่าความเจ็บนี้จะไม่หายง่ายๆ และเขาก็รู้เช่นกัน ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาต้องชดใช้ ฉันหมุนตัวช้าๆ เสียงฝีเท้าของฉันดังชัดไปทั่วทั้งห้อง เขาเรียกชื่อฉันเบาๆ เหมือนคนกำลังจมน้ำที่คว้าอะไรไว้ไม่ได้เลย แต่ฉันไม่หันกลับไป เพราะวันนี้ ไม่ใช่ฉันที่เสียเขา แต่เป็นเขาที่กำลังจะเสียฉันทั้งชีวิต ประตูหลังฉันยังคงเปิดอยู่ แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามาเป็นเส้นยาวบนพื้น เหมือนเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตเดิมของฉัน และชีวิตใหม่ที่ฉันยังไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร เสียงเขาก้าวเข้ามาใกล้ ฝีเท้าของเขาหนักร้อนรน เหมือนหัวใจเขากำลังหล่นกระแทกพื้นตามทุกก้าว แต่ฉันยังเดินต่อ ช้า มั่นคง และไม่หันกลับ ความเงียบระหว่างเรายาวนานจนเหมือนเวลาหยุดหมุน อากาศในบ้านอึดอัดจนฉันรู้สึกว่าหายใจลำบาก เหมือนกำแพงทั้งสี่ด้านกำลังบีบเข้ามาเรื่อยๆ เขาเดินตามฉันไม่กี่ก้าว ก่อนที่เสียงของเขาจะแตกสลายออกมา ฉันกลัวว่าเธอจะไม่กลับมาอีก ประโยคนั้นดึงให้ฉันหยุด เท้าแทบย่ำติดกับพื้น หัวใจฉันสั่นวูบเหมือนโดนดึงย้อนกลับไปในวันที่ฉันยังรักเขามากที่สุด ฉันยืนอยู่ตรงนั้น แผ่นหลังหันให้เขา แต่ความเจ็บทั้งหมดกำลังตีขึ้นจากอกจนแทบหายใจไม่ทัน เขาพูดต่อ เสียงสั่นจนฉันแทบจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงผู้ชายคนเดียวกับที่เคยทำร้ายฉัน ฉันโง่เอง ฉันเห็นค่าของเธอช้าเกินไป ฉันคิดว่าเธอจะไม่ไปไหน คำว่าไม่ไปไหน ทำให้ฉันเม้มปากแน่น น้ำตาที่คิดว่าหมดไปแล้วกลับเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง เพราะตลอดหลายปี ฉันพยายามทุกอย่างเพื่ออยู่ข้างเขา เพื่อให้เขาหันมามองฉันในแบบที่ฉันมองเขา แต่เขากลับเห็นฉันเป็นเพียงคนที่อยู่ให้เสมอ ไม่ว่าทำร้ายแค่ไหนก็ยังอยู่ ฉันหันกลับไปช้าๆ แค่เสี้ยววินาทีที่สายตาเราปะทะกัน เขาก็ดูเหมือนคนที่ลืมหายใจ ดวงตาของเขาแดงจัด ขอบตาบวมเหมือนเขาเพิ่งร้องไห้ตอนที่ฉันไม่เห็น มือของเขากำแน่นจนข้อขาว เหมือนคนที่พยายามยึดสติเอาไว้ไม่ให้แตก ฉันมองเขานาน นานจนเขาเหมือนจะแตกสลายต่อหน้าฉัน แล้วฉันถามเขา เสียงสั่นจนฉันเองยังไม่มั่นใจว่าเป็นเสียงตัวเอง ตอนที่เธอทำแบบนั้น เธอเคยนึกถึงฉันบ้างไหม สักนาทีเดียวไหม เขาหลับตา เหมือนคำถามของฉันหนักจนเขาแทบยืนไม่ไหว และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา น้ำตาหนึ่งหยดก็ร่วงลงจากหางตาเขา เขาพยายามพูด แต่เสียงเขาขาดหายไป เหมือนคำตอบที่เขามี ไม่คู่ควรจะเอามาอธิบายความเจ็บของฉัน แค่ความเงียบของเขา ก็เป็นคำตอบที่ฉันรู้มานานแล้ว ฉันยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา ก่อนพูดประโยคที่ทำให้เขาหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัด วันนี้เธอเพิ่งกลัวว่าจะเสียฉัน แต่ฉัน ฉันกลัวแบบนี้มาตลอดหลายปี กลัวว่าเธอจะไม่รักฉันเท่าที่ฉันรักเธอ เขาเซถอยหลังเหมือนถูกกระแทก มือจับชายเสื้อของตัวเองแน่นจนยับ ฉันหันกลับอีกครั้ง เพื่อเดินออกจากบ้านที่ฉันเคยคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ทุกก้าวที่ฉันเดิน เสียงสะอื้นของเขาตามหลังมา เหมือนเสียงหัวใจของเขากำลังแตกช้าลง แตกทีละลายเส้นเลือด แต่ฉันไม่หยุด เพราะในวันนี้ ความเจ็บของฉัน ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถดึงกลับคืนได้ด้วยคำขอโทษ และเขาก็รู้ดีว่า ทุกก้าวที่ฉันเดินออกจากเขา คือก้าวที่เขาจะไม่มีวันย้อนกลับคืนมาได้อีกเลย ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามา พาความเงียบแหลมคมตัดผ่านต้นคอของฉัน เหมือนเตือนว่าฉันไม่ได้มีที่ให้กลับไปอีกแล้ว ฉันจับลูกบิดประตู หัวใจหนักราวกับมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ ทุกอย่างในตัวฉันสั่น แต่สติของฉันยังผลักให้ฉันก้าวต่อ ด้านหลังฉัน เสียงฝีเท้าของเขารีบร้อน เหมือนเขากลัวว่าฉันจะหายไปในเสี้ยววินาที อย่าไป เสียงเขาแตกพร่า เหมือนคนที่สูญเสียแรงทั้งหมดในร่างกาย ฉันหลับตาลงช้าๆ เพราะคำนี้ เป็นคำเดียวกับที่ฉันเคยพูดกับตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน ในวันที่เขาไม่กลับบ้าน ในคืนที่เขาโกหกหน้าตาเฉย และในวันที่ฉันรู้ว่าเขาอยู่กับเธอคนนั้น ฉันเปิดประตู แสงจากด้านนอกสาดเข้ามาเหมือนโลกอีกใบกำลังรอฉันอยู่ แต่มือของเขาคว้าแขนฉันไว้ก่อน แรงบีบของเขาไม่รุนแรง แต่สั่นจนรู้สึกถึงความสิ้นหวังของเขา มือของเขาเย็น เย็นจนฉันรู้ว่าเขากลัวมากแค่ไหน ฉันหมุนตัวกลับมาช้าๆ และทันทีที่เราเผชิญหน้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความปวดร้าวที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เขาขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงก่ำจนเหมือนกำลังขอชีวิต เสียงเขาแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย ฉันขอให้เธอเกลียดฉันก็ได้ แต่อย่าทิ้งฉันไป ฉันไม่มีใครแล้วจริงๆ คำว่าไม่มีใครทำให้หน้าอกฉันเจ็บเหมือนมีอะไรทิ่มอยู่ด้านใน ฉันคิดถึงคืนที่ฉันรอเขาในห้องนอน พร้อมอาหารเย็นที่เย็นจนหมดไอร้อน เขาบอกว่าเขาเหนื่อย แต่กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดตัวเขามาทุกคืน ฉันคิดถึงวันที่ฉันยืนร้องไห้ในห้องน้ำจนขาอ่อน เพราะผลตรวจตั้งครรภ์ว่างเปล่าซ้ำและซ้ำเล่า ฉันคิดถึงวันที่เขายิ้มให้โทรศัพท์ ยิ้มในแบบที่ฉันไม่ได้เห็นมาเป็นปี ความทรงจำเหล่านั้นทำให้ฉันหันกลับมามองเขาอย่างคนที่ถูกเฉือนหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเอื้อมมือแตะที่แก้มฉัน ปลายนิ้วสั่นจนรู้สึกได้ถึงความกลัวที่ไหลออกจากปลายมือเขา แต่ฉันปัดมือเขาออก ช้า และชัดเจน ใบหน้าเขาชะงัก เหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้าอีกครั้ง เธอไม่มีใคร ฉันพูดด้วยเสียงสั่นแต่คม แล้ววันที่ฉันร้องไห้จนหายใจไม่ออก วันที่ฉันขอให้เธออยู่ข้างฉัน เธออยู่ที่ไหน เขาก้มหน้า คางของเขาสั่น เหมือนเขาไม่กล้ารับรู้คำตอบของตัวเอง ฉันเห็นน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนหลังมือเขา ฉันไม่เคยเห็นเขาอ่อนแอขนาดนี้มาก่อน แต่ความเจ็บของฉัน มันลึกกว่า และมันอยู่มานานเกินไป ฉันเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋า สายตาของเขาตื่นตระหนกทันที เหมือนเด็กที่กำลังจะเห็นประตูปิดตรงหน้า โดยที่ยื้ออะไรไม่ได้ เขาก้าวเข้ามาบังประตู ยืนขวางเหมือนพร้อมยอมเจ็บได้ทุกอย่าง ดวงตาเขาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความกลัว อย่าออกไป ฉันขอร้อง ฉันจะทำทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ ขอแค่เธออยู่ เสียงเขาหักลงกลางประโยค เหมือนหัวใจเขาพังเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงหน้าฉัน ฉันมองเขานาน นานจนเขากลืนไม่ลงแม้แต่ลมหายใจตัวเอง แล้วฉันพูดประโยคที่ทำให้เขาหน้าถอดสี หน้าซีดจนเหมือนเลือดไหลออกจากร่างทั้งหมด ตอนเธอเลือกผู้หญิงคนนั้น เธอก็เลือกให้ฉันเจ็บแบบนี้แล้ว วันนี้ฉันแค่ เลือกตัวเองบ้าง ขาของเขาเหมือนหมดแรง เขาทรุดลงนั่งตรงหน้าฉัน เหมือนคนที่ถูกพรากลมหายใจสุดท้ายไปจากอก แต่ฉันยังยืน ยืนทั้งน้ำตา ยืนทั้งความเจ็บ ยืนด้วยแรงทั้งหมดที่ฉันเหลืออยู่ในตัว แล้วฉันก็ก้าวครั้งแรกออกจากเขา ก้าวที่ทำให้โลกของเขาพังลง และก้าวที่ทำให้ชีวิตของฉัน เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม้หัวใจจะยังแตกอยู่ก็ตาม อากาศข้างนอกเย็นกว่าที่ฉันคิด ลมพัดแรงจนผมฉันปลิวตีกับใบหน้า แต่ความเย็นนั้น ยังสู้ความเย็นในใจฉันไม่ได้เลย ฉันยืนอยู่หน้าบ้าน มองกลับเข้าไปครั้งสุดท้าย เขายังนั่งทรุดอยู่ตรงพื้น เหมือนคนที่เพิ่งถูกพรากทุกอย่างไปในเวลาเพียงไม่กี่นาที แสงไฟภายในบ้านส่องลงบนตัวเขา ทำให้ฉันเห็นไหล่ของเขาสั่น เขายกมือขึ้นปิดหน้า เหมือนกำลังกลั้นเสียงร้องที่ดังจนทำให้บ้านทั้งหลังสั่นตาม ฉันสูดลมหายใจลึก แต่มันกลับเจ็บเหมือนสูดเอาเศษแก้วเข้าปอด หัวใจฉันเต้นช้า หนัก และเหนื่อยจนเหมือนจะหยุดเต้นอยู่แล้ว ขณะที่ฉันกำลังเดินออกไป เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง เสียงแตกเสียงหาย เหมือนหัวใจเขาพยายามตะโกนแทนปากของเขา ฉันผิดไปแล้วจริงๆ อย่าไปเลย เสียงนั้นทำให้ขาของฉันแทบหยุดเดิน มันดึงทุกความทรงจำเจ็บปวดอ่อนล้า กลับขึ้นมาในหัวเหมือนน้ำป่าพัดพา ฉันยืนอยู่บนบันไดหน้าบ้าน ระหว่างโลกที่ฉันกำลังจะเดินไป กับโลกที่ฉันทิ้งไว้เบื้องหลัง ฝนเริ่มโปรยเม็ดแรก กระทบแขนฉันเบาๆ เหมือนฟ้ากำลังร้องให้แทนเขา หรือแทนฉันเอง ฉันไม่แน่ใจอีกแล้ว เขาลุกขึ้น ขาของเขายังสั่น แต่เขาฝืนเดินเข้ามาหาฉัน เหมือนคนที่พร้อมจะล้มลงทุกวินาที เมื่อเขาเดินมาอยู่ตรงหน้าฉัน ฝนก็เริ่มตกหนัก ตกจนเสียงฝนบดบังเสียงหัวใจของฉัน ใบหน้าเขาเปียกหมด ทั้งน้ำฝนและน้ำตาที่เขาไม่ยอมให้ไหลตอนฉันอยู่ใกล้ๆ แต่มันไหลออกมาตอนนี้ โดยไม่สนใจศักดิ์ศรีที่เขาเคยมี เขามองฉัน ดวงตาของเขาเหมือนเด็กที่ถูกทิ้งกลางพายุ ว่างเปล่า สับสน หวาดกลัวอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น ฉันทำผิด และฉันจะไม่มีวันย้อนเวลาได้ แต่เธอคือบ้านของฉัน เธอคือคนเดียวที่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยจริงๆ ฉันมองเขา นานจนฝนเย็นจัดไหลลงมาตามข้างแก้ม เหมือนมันกำลังลบตัวฉันในอดีต คนที่เคยร้องไห้เพื่อเขามากเกินไป ฉันอยากจะเกลียดเขาให้หมดใจ อยากจะบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ขออะไรอีก แต่ความจริงคือ หัวใจฉันยังไม่แข็งแรงพอที่จะตัดเขาออกไปง่ายๆ ความทรงจำดีๆที่เคยมี แวบขึ้นมาในหัวเหมือนกำลังทดสอบฉัน แต่ทันทีที่ความทรงจำนั้นจางลง ฉันเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้น เห็นผลตรวจตั้งครรภ์ที่เขาให้เธอได้ แต่ไม่เคยให้ฉัน และนั่นทำให้ฉันยืนได้มั่นคงอีกครั้ง ฉันมองเข้าไปในดวงตาเขา พูดเบาๆ แต่ทุกคำหนักจนทำให้เขาชะงัก บ้านของเธอพังตั้งนานแล้ว แต่เธอเพิ่งยอมรับมันวันนี้ เขาอ้าปาก เหมือนอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ฝนและความเจ็บทำให้เขาพูดไม่ได้ ฉันถอยหนึ่งก้าว เห็นเขาเหมือนจะล้มลงพร้อมกับหัวใจของเขาเอง ฉันหมุนตัวเดินออกไป เสียงฝนดังราวกับฟ้ากำลังตะโกน แต่เสียงร้องไห้ของเขายังคงชัดเจนกว่าเสียงใดๆ ข้างหลังฉัน เขายืนอยู่ลำพังกลางฝน ราวกับโลกทั้งใบกำลังลงโทษเขา แต่ฉันไม่หันกลับ แม้หัวใจฉันสั่น แม้ขาจะอ่อนแรง เพราะนี่คือครั้งแรก ที่ฉันเลือกเดินออกจากคนที่ทำให้ฉันเจ็บ แม้ว่าฉันจะยังรักเขามากกว่าที่ควรจะรักก็ตาม และฉันก็เดินต่อไป ในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดในชีวิตฉันหลังจากคืนที่ฝนตกหนักที่สุด ฉันเดินออกจากบ้านหลังนั้นไป พร้อมหัวใจที่แตกเป็นเสียงเล็กๆ แต่ทุกเสียงกำลังพยายามรวมตัวกันใหม่ หลายสัปดาห์ต่อมา ฉันย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆใกล้ทะเล ห้องเงียบ ลมเย็น และไม่มีเสียงของใครที่ทำให้ฉันเจ็บอีก ทุกเช้า ฉันตื่นขึ้นมา โดยไม่ต้องรอเสียงประตูปิดตอนตีสอง ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกลับมาพร้อมกลิ่นของคนอื่น ฉันเริ่มหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ฉันเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง เรียนรู้ว่าความเงียบไม่ได้น่ากลัวเสมอไป บางครั้งมันเป็นเพื่อน เป็นอ้อมกอดที่ฉันไม่เคยได้รับจากเขาเลย วันหนึ่ง เขาส่งข้อความมาหาฉัน ข้อความสั้นๆ ที่อ่านแล้วเหมือนมีลมหายใจหนักๆแทรกอยู่ในทุกตัวอักษร ฉันอยากเจอเธอ อยากขอโทษครั้งสุดท้าย แค่ครั้งเดียว แล้วฉันจะไม่รบกวนเธออีก ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความสงบที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นทำให้ฉันรู้ว่าฉันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะฟังโดยไม่เจ็บเท่าเดิมอีกต่อไป เรานัดกันที่คาเฟ่ริมทะเล ฉันมาถึงก่อน นั่งมองคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง เหมือนมันกำลังล้างเศษซากบางอย่างออกไปจากใจฉัน เขามาถึงช้า ใบหน้าเขาซูบลง เหมือนเขาแก่ขึ้นหลายปีในเวลาไม่กี่เดือน เขานั่งลงตรงข้าม มือสั่นเล็กน้อย ดวงตาแดงคล้ายคนนอนไม่หลับมานาน ฉันคิดถึงเธอทุกวัน เขาพูดเบา แต่ไม่ร้องไห้ น้ำตาเขาแห้งไปแล้วกับคืนฝนนั้น ฉันมองเขา ใจสงบอย่างประหลาด ไม่ใช่เพราะฉันลืมทุกอย่าง แต่เพราะฉันผ่านมันมาไกลเกินกว่าจะกลับไปยืนอยู่ที่เดิม เธอไม่ใช่คนเดิมแล้ว เขากลืนคำ และฉันก็ไม่ใช่ผู้ชายที่คู่ควรกับเธออีกต่อไป ฉันยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยให้เขามานาน ฉันให้อภัยเธอ ฉันพูด แต่อภัยไม่เท่ากับกลับไป เขาพยักหน้า เหมือนคำนี้ทำให้เขาหายใจได้แม้จะเจ็บ ลมทะเลพัดผ่านโต๊ะของเรา พาเอากลิ่นเกลือและอิสระมาด้วย เหมือนฟ้าบอกฉันว่า ฉันทำถูกแล้ว ก่อนลุกขึ้น เขาพูดประโยคสุดท้าย เสียงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความเสียใจที่แท้จริง ขอบคุณที่เคยรักฉัน และขอบคุณที่ปล่อยฉันไป ฉันลุกจากโต๊ะ เดินออกมากลางลมทะเล หัวใจฉันเบาขึ้น เหมือนคืนฝนวันนั้นกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่เจ็บเท่าเดิมแล้ว ฉันหันมองทะเลอีกครั้ง ลมหายใจแรกของฉันในตอนจบของเรื่องนี้ คือความจริงที่ฉันเพิ่งยอมรับได้อย่างเต็มใจ ฉันไม่ได้เสียเขา ฉันได้ตัวเองกลับคืนมา และเรื่องราวของฉัน เพิ่งเริ่มต้น ในวันที่ฉันเดินออกจากคนที่ไม่เคยมองเห็นฉันจริงๆ จบบริบูรณ์